เสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องทันทีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินลงจากสถานีรถไฟฟ้าหลักสองไปทรงเยี่ยมประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จบริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินจากสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยมายังสถานีรถไฟฟ้าหลักสองด้วยรถไฟฟ้าพระที่นั่งระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตรในโอกาสที่ทรงเปิดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ โดยตลอดเส้นทางที่ทั้งสองพระองค์ทรงพระดำเนินลงจากสถานีรถไฟฟ้าหลักสองเยี่ยมประชาชนทรงโบกพระหัตถ์และมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนอย่างใกล้ชิดนะคะก่อนที่จะประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จกลับค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะนอกจากมีประชาชนแล้วก็ยังมีนายบินบรรลือฤทธิ์และเสี่ยโป้โป้โป้อานนท์ที่เดินทางมาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จทั้งสองพระองค์ด้วยค่ะขณะที่ลานหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคที่จัดเตรียมไว้มีประชาชนจับจองเต็มพื้นที่ทางเข้าทำให้ประชาชนบางส่วนนั้นลงไปริมถนนเพชรเกษมฝั่งหน้าห้างสรรพสินค้าเพื่อจะได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด อย่างเพื่อนสนิทคู่นี้นะคะที่ตั้งใจตามไปเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทุกครั้งที่มีโอกาสครั้งล่าสุดเธอตามไปเฝ้ารับเสด็จที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งปรากฏภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงย่อพระวรกายอยู่ตรงหน้าพวกเธอสร้างความตื้นตันใจให้แก่พวกเธออย่างมากค่ะ
คือไม่ใช่แค่วันนี้ค่ะ เอ่อ ตั้งใจว่าทุกครั้งที่ไปได้จะไปค่ะ เพราะว่า คือยิ่งได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านเนี่ย ยิ่งรู้สึกว่า เราต้อง ต้องมาทุกครั้งค่ะ แล้วพอได้สัมผัสพระองค์ท่านเนี่ย ก็จะเป็นกำลังใจเหมือน ให้เราอะค่ะ ไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดี
นะคะ เพราะว่าท่านก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะตรงนี้ เรามี มี ก็ไปที่อุบลนะคะวัดหนองป่าพงแล้วก็ที่วัดพระแก้วตรงวัดพระแก้วก็ได้อยู่ตรงตรงหน้าประตูวิเศษที่ท่านออกมานะคะก็ได้คือก็ต้องให้กำลังใจท่านน่ะนะคะตรงนี้พระองค์พาท่านน่ารักมากท่านก็ทรงตรัสว่า ทรงขอบใจแล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะจงร่วมรักสามัคคีกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เช่นเดียวกับหญิงคนนี้นะคะที่ไปเฝ้ารับเสด็จแทบทุกครั้งแต่ครั้งนี้เธอเตรียมข้าวต้มมัดที่ทำเองมาด้วยโดยตั้งใจจะถวายให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหากมีโอกาสค่ะ
คือ เอ่ออยากจะทำให้ท่านไม่ สบายใจนะให้ท่านถวายท่านแล้วเราก็สบายใจ นะอยากให้ท่านไม่ทราบว่าในหลวงจะ จะจะ ยังไงไม่ทราบแต่เรา มีใจทำด้วยใจทำมา